เพื่อที่จะเดินในธรรมวินัยของพระศาสดาแล้วก็น้อมบูชาเป็นพุทธบูชา บูชาแด่ ครูบาอาจารย์เป็นอาจาริยบูชาแล้วก็น้อม บูชาถวายบุญ น้อมแผ่บุญไปถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลายของพวกเราในวันนี้ ขอให้เทวาอารักษ์ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ บรรพบุรุษบรรพชนจงมาร่วมเป็นสักขีพยานมาร่วมอนุโมทนา แล้วก็ขอ อานุภาพของพระธรรมได้ คุ้มครองปกป้องรักษาพวกเราให้เดินทางปลอดภัย ให้เจริญในพระธรรมวินัยเจริญในคุณงามความดีตลอดเส้นทาง ด้วยเทอญ
สาธุ
เราคุกเข่าขึ้นจะได้กราบขอขมาพระรัตนตรัย ธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวาจายวเจตสา ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทัง ขมาทุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนา ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทัง ขมาทุโนพันเต รัตนตเยป